ลาจะมาให้เราเชยชมกันสักทีนะครับสำหรับ Arena Breakout Season 4 นะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับวันนี้มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาสรุปแบบคร่าวๆให้เข้าใจกันสำหรับของที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั้นก็เยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก DK8 นะครับซึ่งเป็นหน้ากาก 4 นะครับทุกคนแต่ถามว่ากันกระสุนได้ไหมก็ <laughs> เหมือนเดิมครับกันแค่กระสุน3และปืนก็เข้ามาใหม่พอสมควรครับไม่ว่าจะเป็น T03 ครับ T951 TS5 ไบสันครับ ในส่วนของ Battle Pass ซีซั่นต่อไปนั้นเดี๋ยวก็จะพามาดูกันครับว่าเขาจะแจกชุดอะไรกันนะ ปึ๊บกรอบซีซั่น4ครับโทนสีชุดก็จะออกเขียวๆหม่นๆหน่อยนะผมนึกว่าแมลงวันหัวเขียว <laughs> ในส่วนของไอเทมเพิ่มเติมนั้นก็จะมีพวกยาใหม่มาด้วยนะครับนั่นก็คือยาเพิ่มการได้ยิน กับยาชุบเพื่อนนะครับแล้วก็จะมีพวกระเบิดใหม่นะฮะอย่างระเบิดสีแดงเนี่ยสมมุติเราล้มใช่ไหมครับก็สามารถปาทำให้ศัตรูเนี่ยมองไม่เห็นตอนที่เราล้มได้นะครับเพื่อจะได้วิ่งมาชุบเราในส่วนของหน้าต่าง interface นั้นก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรครับดูทันสมัยขึ้นนะฮะรอบนี้ก็ยังไม่มีแผนที่ใหม่นะครับน่าจะมาซีซั่นหน้านู้นเลย ส่วนใครที่กำลังรอโหมดกลางคืนเนี่ยรอบนี้เนี่ยมาแล้วนะครับเพิ่มมาด้วยฝนตกด้วยโดยอีเวนต์รอบนี้เนี่ยจะมาอยู่กันที่ map ช่องเขาแทนนะครับ แล้วก็ map ช่องเขาเนี่ยเขาจะปรับปรุงหน้าตา map ช่องเขาใหม่นะเฮ้ย อดแล้วล่ะ night vision เนี่ยเวลาเราเล่นโหมดนี้เนี่ยมันก็จะมองง่ายขึ้นนะครับไม่แสบตาละนี่เห็นไหมว่าค่าย RV เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่เห็นไหมครับมันจะเป็นภูเขาสูงเลยนี่เป็นไงล่ะค่าย RV ปรับใหม่มาใช้ไรกว่าเดิมครับและยังมีโรงงานเล็กข้างหลังอีกนะครับที่ปรับใหม่เนี่ยมันจะขึ้นภูเขาสูงได้เลยนะครับในส่วนของค่าย RV เนี่ยว้าวเป็นไงบ้างครับสวยใช่ไหมล่ะ นี่และนี่ก็เป็นในส่วนของโรงงานเล็กครับที่เขาปรับใหม่มาเห็นไหมครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมเยอะขึ้นมากเลยพอเพิ่มระบบฝนฟ้าอากาศขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยดูมีอะไรเยอะขึ้นเลยครับ map ช่องเขารอบนี้เนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะในส่วนของตัวท่าเรือเองก็ปรับให้ดูใหญ่แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับ เอาล่ะผมพามาเรียกน้ำย่อยไปพอประมาณละได้เวลาออกกันแล้วครับ ใครที่กำลังรอตัวเกมซีซั่น4เนี่ยรับรองไม่ผิดหวังแน่ครับปืนก็เข้ามาเยอะอีเวนต์ก็เข้ามาใหม่ปรับปรุงใหม่แต่ละทีเนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆครับสำหรับเกมนี้เนี่ยและใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยเปิดหัวมาตาแรกเนี่ยวันนี้ขออยู่ที่นอร์ดิสก่อนละกันครับเดี๋ยวจะวนเวียนไปเรื่อยๆหาอะไรทำครับคลิปจะได้มีความหลากหลายหน่อยหาฟาร์มคนไปบ้างฟาร์ม safe ไปบ้างครับแต่ผลสุดท้ายน่ะเหรอ <laughs> เกลือเหมือนกันทั้งสองอย่างจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ
วิ่งตามผมมาแล้ว
เหี้ยระเบิด
สอง สอง
ตายไปหนึ่ง
ระวังรอระเบิด
ลงจากชั้นนี้ลงชั้นแรกดีกว่า
ตรงผมเต็มเลย3ตัว
ผมกำลังวิ่งทะลุตึกไป
โอเค
เจ็บเจ็บเจ็บ
นะ ไปอยู่
อยู่ชั้นสองนะเนี่ยเมื่อกี้
นอกตัวนึง ตายตัวนึงตาย
ตายอีกหนึ่ง อยู่ชั้นด้านล่างตัวนึง ด้านล่างตัวนึง
โอเคโอเค
ตายไปสามแล้ว
ข้างหน้านะ เอ้าบอท
ล่างบอดดิว่า เอาหายไปไหนตัวนึงวะ
เอาหายเฉย
ต้องแล้วครับ
พอๆกันเถอะ
<laughs> สี่ช่องแล้วตอนนี้ save อย่างเกลือเลยไป ยิงไป 3-4 ตัวได้ของติดไม้ติดมือมานิดหน่อยครับ save นี่โคตรเกลือเลยแถมทางออกเนี่ยโคตรจะไกลเลยครับกว่าจะวิ่งมาออกได้โอ้โห ต่อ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  ขอยิง บอสนั่นน่ะใช่ปะ
ลูกน้องมาหรือเปล่า
เอาบอสหนีด้วยวะ เพิ่งรู้นั่นน่ะ มันยิงบอทตายไวกว่า M61 อีกอะ
ใช่เหรอ
รอบนี้เอากอซ่ามาลองเล่นดูครับผมเนี่ยไม่ได้ทำ quest ฮะก็เลยต้องเก็บปืนที่ผมยิงได้เนี่ยมาเล่นเอากระสุน5เนี่ยเทียบบอทตายไวมาก
พังหมดอะ
จากเลือดเลย โอ้ยมาอีกวะด้านหน้า
เฮ้ยมาแล้ว
ให้มันมาให้มันมา
มาแล้วป่ะนะ
แม่งมันขึ้นชั้นบนเว้ยตะคิม
ไป
มึงจะหนีไปไหน
สี่
นี่นักวิ่งเหรอเราอะ
โอ้เฮ้ยมันสแนปมายิงผมกับตาย
บอทเหรอ
ใช่ ระเบิดไปฮะ นี่มันเดี๋ยวละ
เฮ้ยโอ้โหกิม โอ้โห ระวังนะตายปะ
ตายตายตาย
ผมยิงตายสักตัวปะ
ตายตัวหนึ่ง
สวย หายไปไหนวะ
ถ้าบอทไปอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ชั้นล่างโอ้โหชั้นไหนวะเนี่ย
เอ้ยใครกระโดด
กระโดดคนหรือเปล่า
ระวัง
นอตดิเวลานี้เนี่ยรู้สึกว่ายังเงียบๆอยู่ครับเดี๋ยวลองย้ายไปดูแมปอื่นกันบ้างดีกว่า ต้องแก้แต่พอเล่นไปเล่นมามันก็สนุกดีนะคลังแสงไหนบ้างเนี่ย วิ่งมารับเราเลย
มา
ตรงนี้มันขึ้นได้มันกระโดดเข้าไปได้ป่าวะตรงเนี้ย
ไม่ได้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 
ไม่ได้เหรอ โอ้ผม
โอ้โห
ว่าชัวร์เลยว่ะ
ไหนอ่ะ
คิมมี่ต่อยยาวเลยปะเราอะ ออกกูบอก
กี่มานี่แล้ววะ เอ้ยมัน
มันโดนกันเอง
ทำไมมันร้องอ่ะไม่บอดเหรอ
ไม่ตายเจ็บหนักมาก มันสองตี้ลุยกันสองตี้ลุยกันมันโดนจากโกดังไอ้นี่อยู่ในโกดังตัวหนึ่ง
กดดังหน้าปะ
ใช่ใช่
รอได้นะเว้ยจะรอเป็นเหรอ
ไม่รอแต่ไม่รู้ตรงไหนมั่งเนี่ยตอนเนี้ยไอ้ฝั่งข้างหน้า
เนี่ยหน้าตอนนี้
อันนี้บอทหรือเปล่าวะ
ไม่บอดละ
ไม่บอทด้วยซ้ายมือ อ๋อบอทนี่
เอา
ไปไหนหมดวะงั้นอะ
อุ้ย น้องหนึ่ง
สวย นี่อยู่รถถังตัวหนึ่ง
ผมปั๊มยาว
ไหนตายไหนเปล่าวะถอดไหนแล้ววะ
สวย ถ้าได้จังหวะแรกอะน่าจะได้ทันอยู่
ถอดจังหวะแรกทันเสียดายจัด
อืม
นี่ไงตะคิมโดนโกดังนั่นน่ะ
อืมขาหักเลย
แกว่ามันไหนปะ
เอ๊ะเธอตัวเนี้ย
เนี่ยอยู่ในโกดังเลยนะ ไหนตายไหนตายไหนตาย
สวย
งอนไหนมึงมานี่ดิ
เก็บได้ปะเก็บได้ปะ
เก็บได้เก็บได้ กูขอละกัน
มานะ
เอ้ากูไม่ใส่เซฟอะ ได้แล้ว
ตีขาก่อนได้ไหม
ผ่าเลยผ่าเลยแป๊บนึงผมเอาหมวกผมกลับมาขึ้น แกปาไล่หน้ากูดังไปได้ปะไล่ทางหน้าแล้วเราขึ้นทางไม่ต้องปาไล่ก็ได้ปาให้มัน ประกบเสียงตีเราอะ
ข้างหลังแล้วลิงเข้าข้างกันนะ
เออเข้าข้างนี้เลยปาไปหน้านู่นอะมันอยู่บ้านขาวนู่นอะตัวหนึ่ง
โอเค
ปากบเสียง
แล้วก็หลังโกดังตัวนี้
เออปากบเสียงก่อนอะให้เข้าชนโกดังให้ได้ก่อนอะต้องเล่นใกล้ๆกับมันอะ เฮ้ย ตรงไหน
ตรงบ้าน
ใช่ปะ ไม่ขยับเลยวะ
เลย
วางคิม ไปลากไป
สวย
เหลือโกดังนี่เปล่าวะตรงไหนวะ
เดี๋ยวโกดัง
ได้ยินเสียงปะ
ตอนที่แกชาร์จไหนอะ
เอา
โอ้ยตอนเจ็บแล้ว
ไอ้ยา
จะฟันผมจะฟันผม
ไอ้คุย อยู่ไหนวะ อะไรอ่ะ
รถหลังรถตู้แต่ว่า
รถตู้ไหนวะ
ไฟตัวเองตาย
ฮะ
มันไฟตัวเองตาย
อะไรอ่ะมึงทำอะไรเนี่ย
ลูกค้าเปล่าเนี่ย
ชัวร์เลย เป่าเบลเลอร์เลย โอ้โห คือเสียชีพอย่าเสียสัตว์เหรอวะ
เรียบร้อยครับเจอที่แนวลูกค้ามาฟาร์มผมได้มาหัวเดียวครับเสียดายอีกหัวหนึ่งเขาเก็บทันตะคิมเนี่ยโดนลูกค้าเขาสังหารไปเรียบร้อยฮะแถมพี่ชีพไปแล้วแต่ปัญหาใหญ่เลยตอนนี้เนี่ยก็คือบวกไฟแรกครับในที่ผมบอกฮะเป็นอะไรที่โคตรทรมานเลยต่อให้เราชนะเนี่ยเราต้องแบกของจากจุดเกิดเราเนี่ยไปถึงจุดออกเลยครับซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากมากๆบางทีฝั่งนู้นเนี่ยบวกกันเสร็จแล้วครับไปเนี่ยเงียบกิ๊บเดินเดินอยู่ในงูกัดตายรีบเคลียร์ของรีบไปกันดีกว่าฮะ
ผมฟาร์มไปแจกที่หน้าอีกแน่เลย ของแม่งเยอะจัด ของ ใครวะตะคิม ข้างหลังอะ
ของตอนนี้เนี่ยเยอะสุดๆไปเลยครับน้ำหนักเนี่ยแทบจะแดงละ
โอ้โหเกาะใหม่อยู่เลยนี่หว่าตะคิมของแกยังเป็นอยู่ไหม
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
จะดีเหรอ
โอเคถอดแล้วนะ
ตอนแรกผมกะว่าจะมาออก 6,000 ครับเพราะว่าได้ตังค์จากที่เขาเอามาด้วยเฮ้ยคนไอ้
วิ่งให้ว่อนเลย
ปรากฏว่ามีคนดักฮะทุกคนก็เลยออกไม่ได้ฮะต้องเดินยาวไปออกสุดแบบนู่นเลย
เรียบร้อย
และที่สำคัญคือน้ำหมดยาแก้ปวดก็หมดโอ้
มันจะเกาะ มัน จะเกาะเบาะแกนก่อนเหรอ
แม่งกูเจอแต่อะไรวะสองตาติดแล้ว ใจมึงตรงกับกูจังวะ
แปลกๆเนาะ
แม่งใจตรงกับกูทุกตาเลยเฮีย
เห็นป่ะแล้วมันวิ่งออกจากจุดหกพันนะจุดออก
มึงไปดักทางนู้นไปกูกลับเข้าไอรูทแล้วกูไปเปิด
6,000อ่ะ
6,000 ต่อปะ
มันวิ่งไปก่อนแล้วเหรอ
เออ
timing ตอนนี้เนี่ยชวนปวดหัวมากเลยครับพอผมจะไปออกทางสุสานเนี่ยไอตัวเมื่อกี้เนี่ยดันวิ่งไปอยู่ตรงสุสานนี่ฮะและตอนนี้เนี่ยทั้งน้ำทั้งยาแก้ปวดทั้งอะไรของผมเนี่ยหมดทุกอย่างแล้วครับก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวกลับเข้าทาง high route แล้วไปออกทางออก 6,000 ดีกว่าครับความเสี่ยงเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยฮะเพราะว่าข้างหน้าก็มีแต่นั่นละฮะผมตัดสินใจพลาด
ทีหลังไม่ต้องอิ่มก็ได้นะปล่อยผมตายแม่งตั้งแต่ต้นเกมนู่นน่ะถ้าแม่งคนจะอิ่มแล้วแม่งทรมานขนาดนี้นะ กูพูดเลย นี่ไงกูว่าแล้วเฮียแจ็คพอตแตกกู
วิ่งตามมาแล้ว
คิมอย่าลอกคิม
หลับอย่างเดียวดูอย่างที่เราซีรีส์
เมื่อกี้กูหลับแล้วนะเว้ยกูไม่น่าตื่นมาเลยกูตื่นมาปั๊บกูนอนกูกลับไปกูนอนไม่หลับอีก
รักเพื่อนไง
รักเพื่อนไง ไอ้ยา ตาย เป่าใหญ่ด้วยนะเนี่ยเป่าใหญ่เลยโคตรใหญ่เป่า
เรียกได้ว่าตานี้เนี่ยระบายอารมณ์สุดๆครับเคลียร์คนหมด map ไปแล้ว bot ก็ไม่เหลือครับผมจับเคลียร์หมด map เลยไล่ถอดกระสุนเอาให้คุ้มเลยครับให้มันเสียที่เราเสียไปแต่เหมือนเดิมครับเปิดกี่เซฟกี่เซฟก็ไม่ได้ของแดงของทองเลยได้มาชิ้นเดียวฮะ
โคตรเหนื่อย เป็นการลงที่โคตรเหนื่อย อย่าบอกว่ากูตายนะ700,000ไม่มีของแดงในไม่มีของแดงมีแต่ของทอง ไหนวะ กระสุน230,000เยอะนะ230,000อะครับค่ากระสุน อุ้ย เฮ้ยกูจะโดนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเอา ไม่ใช่
สเต็ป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 
มันเอาเราสรุปมันเอาเรา
สเต็ปสเต็ป
ไอ้หยา
ย้อนไปเอาแม่งดิ
เอา
อยากมีกับเรามันอยากมีกับเรามันอยากมีกับเรา
เราตายใจ
เมื่อกี้มันอยู่ข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้เหรอ
นอกหรือในวะเนี่ยระวังดีๆนะ ตายหนึ่ง
ไหน
กูไปดีๆพวกมึงก็รอดละ ยิงเรียก กวักมือเรียกกูเหรอ อุ้ย
ไหนวะ
เอ้ย จิม เบรกตัวเดียวเอามัน ไอตัวนั้นแหละมันยิงเราอะไอตัวนั้นแหละ
นาที
เอามัน สวยมันสวยมัน ไปไหนละ หนีมันหนีมันหนีมันหัวซุกหัวซุนแล้วเพื่อนมันตายสาม
ยิงเหรอยิงเหรอ
ยิงเหรอ
มึงเรียกเหรอ
พวกกูไปก็รอดแล้ว
มึงเรียกเหรอ
แม่งเรียกกวักมือเรียกกลับมาอีก ไหนวะ
เกิดอะไรจังวะ
เฮ้ย บอลยิงใครวะ แกไปซ้ายผมไปขวา อ๋อ คนละที่เลยเหี้ยตะคิม เหี้ยไปคนละทางเลยอันที่กูพูดเนี่ย
ตาย
สวย เอ้ามันไปไหนวะเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงเจอละ
เสียงใครเดิน
ไป
เอาละ
หมดแล้วปะ <laughs> กระสุนไม่ว่าเดี๋ยว เดินออกมาโคตรเหนื่อยอ่ะ
ฮะ
ฮะอะไร รอมาดิ เฮดช็อต ไม่ต้องเห็นตัว
เฮ้ยมันโดนหลังวะ
เอ้า
โดนหลัง
ตายไปดี
โห ผมโดนน่าจะ6-1อ่ะแป๊บเดียวเลย
เฮ้ย สบายมาเถอะฟักเหรอ โดนโดนตัวไกล โอ้ยโดนตัวไกลเฉยเลย ยิงไป4ตัวแล้วมายิงข้างหูกูเฉยเลยอุ้ยของแรงว่ะตะคิมเหี้ย6-1ชัวร์เลย หัวแตก เฮ้ย มึงใครเนี่ยไอโอ๊ต คิมยิง
เฮ้ย
แกยิงอะไรอ่ะเอ้าตายเลย
ตัวทนายจากป้อมมาป้อมสามชั้นอ่ะ
กูให้เม็ดหนึ่งเอาไป ฆ่าเพื่อนกู อะไรอ่ะ ไอ้นี่อีกแล้ว วันนี้กูก็ได้นี่แหละมึงบั๊กปะเนี่ย เอ้าไอ้เชี่ยนี่มันบอสนี่หว่า
เจอสองตัวเลย ร้อนระเบิดตรงนี้ ร้อนระเบิด จ้า
ตาย บอส เอา แค้นดิครับมันเอาผมตาก่อนตานี่ผม แก้แค้นมาละ โอ้ มาแล้วว่ะ ขอยาละกันรอบนี้เนี่ยคนน้อยครับผมเลยถือโอกาสมาแก้แค้นบอสซะเลยนี่เนี่ยปนกระสุนปนปืนมึงแม่งเลยยิงกูดีนะ พอได้ ไหนตาย
ไหนเตะ
ไหนตาย เลยอีกนะ
ยัง
อืมอืม
ซ้ายน่าจะมาซ้าย ซ้ายสองตัวเลย มาตัวขับแล้วขับแล้วขับแล้ว
ไหนแตก
ตัวขวาแกขวาแกเอามัน อีแมน
ไหนแตก
เอาพี่กูหลังจัดปัดได้
เหลือนะเหลืออีก
กูหลังจัด
ผม mark เลย มือ
ตาย
สวย
ไป
หมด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  มีไข่อยู่ปะ
สุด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 
ตัวนั้นไม่ได้ใส่
อืม
ต่างชาติทั้งนั้นเลย
เกิดไม่ทันแล้วนะเอเคอะ
เอาเรื่อง
ฝั่งนี้มีอีกปะวะ
นี่หิวข้าวหรือพี่อิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ ขับเคลื่อนด้วยพลังหิวแก รีบรีบจริงรีบไปกิน
เออ
ไม่ทัน พีกี่ตัววะน่ะ
อะไร เหลือเดี๋ยวผม ต่อย
เนี่ย MK มันอะ ฉีดเข็มฟ้ามา ตัวนี้ก็ไหนหรือเปล่ามันถอดไหนนี่หว่าแต่ไหนมัน แต่แมนไม่ได้ stream เหรอเขาถาม
ไม่ครับมาแอบซุ่ม
ไม่ได้ stream ครับเห็น stream อยู่มั้งวันนี้3 ล้าน หัวสามหัวไง3 ล้าน 3 ล้านหนึ่งก่อนนอน